สบายดีจ้ะป้าลุง แล้วกันได้มาล้างถ้วยถ้วยเลยจ้า
น้องพร สิเมื่อแล้วบ่น้องพร
ดูดึงป้านะ
น้องพรสิเมื่อแหละ น้องพรเพิ่นว่าเพิ่นสิอยู่ล้างถ้วยถ่าน้องนัดบอกว่าย่านมันอันค่ำแล้วเพิ่นเมื่อเฮือนแล้วมันมืดเนาะ แม่นก็ให้เพิ่นเมื่อก่อนเมื่อเมื่อลาพี่น้องซะน้องพรเมื่อก่อนเด้อพี่น้องว่าสิ
อันไอ้นัทสิเป็นคนล่างน้องทองสิเป็นคนไล่ด้วยจ้า
วันนี้มาสิล่างพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้องทองคือสิบ่ได้จักเทื่อเด้ เอาแม่น้องติม สวัสดีพี่น้องไว้ ไอติมเพิ่นมาดิดนำเด้อพี่น้อง บ่เห็นตั่งบ่ เพิ่นหาตั่งเพิ่นสิมานั่งล้างถ้วยนะพี่น้อง
เอาคือใส่มา
ใส่รถ เห็นบ่ไอติม ต่างก็อยู่ไสเนาะต่างน้อยเนาะอันนี้นี่มายืนทำไมน้องทองมาสบายดีพี่น้องมา ดูกล้องข้างหน้านะสบายดีนะ มาเลย เจ๊กล่องค่ะสบายดีก่อน สบายดีพี่น้องอะสิ
สบายดีลุงป้า
อ่า อุปแถกเลยพี่น้องคนมาหลินกับน้องทองคนเลยมาล่างสวยสวยอะ ล่างสวยกันหรือว่า ยังไงก็ได้ล่าง ล่างน้ำกันนั่งน้ำกัน หาลายสะอาดสะอาดเด้อ ได้เลยค่ะสิเป็นหลินยังน้องทอง
กำลังกาย
ออกกำลังกายหลินฮอลลีวูดเป็นวะ หลินเป็นบ่ไอติม
คนอื่นบ่ได้คนเจ็บแอว
เขาสิหลินให้เบิ่ง
แกงงุ่นแบบนี้
เนาะ ไอติมหลินเป็นบ่ หึ
โอ้
ยังบ่เป็นบ่
ไอ้นาตะไอ้สัตว์เนี่ยบัว
นี่นี่มาลายมาลายอีกน้ำนี่ ขำมืดเลยพี่น้องเลย อยากกระดังไฟหนึ่งขาวบ่ได้มาเขายังบ่ได้มาขาวบ่น้องทอง
มา
มาบ่จะเลย
เขาได้ค่ะ เขาเอากระชามดำออก
จะเลยดังไฟหนึ่งขาวเนาะ
มาถ้วยครึ่ง
จะเลยดังไฟหนึ่งขาวพี่น้องดังไฟหนึ่งขาวแล้วจึงเป็นออกกำลังกายเนาะ แค่นี้เขาสิออกกำลังกายแล้วเขาจึงมาเฮ็ดเวียกเนาะ
ล้างมันเลยให้มันแล้วเลย
หมดแล้วเนาะล้างจานนะบัดนี้
ใส่น้ำได้ดอกมะนาวให้เก็บมา หยกยาง
หึ ยืนเจ้าจึงล่างอะไรหยกยา
ใส่เอามือไปดิ
ล้างถ้วยล้างจานพี่น้อง
เอาขนาดกระโตอันหนึ่งไปใส่
ฮะเด็กกระต๊ออันหนึ่งจะยังบ่ได้เมียนถ้วยเมียนบ่วงยังบ่ใช่ยังบ่ได้เมียนนะที่จะล้างให้เด้ น้องทองปิดกล้องให้อันนั้นแหน่
ในเธอ
สีแล้วแหละเด้อจ้าพี่น้อง น้องพอดเพิ่นกะเมื่อแหละเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
จะเป็นที่ ใครมา วัน เขาไม่ส่งเลย
ว่าเลยนะ เดี๋ยววันให้มาส่งละ
ใครมาส่ง เดี๋ยวโบดัง ต่อไปกับโบดัง
ป้าป้าข่อย
ฮะ
ป้าป้าข่อยอีก
ไผมาปาเจ้า
เจ้าหาแล้ว
อ้าว จะบอกให้ข่อยมาโลด
เอายางเพื่อนไปถอยให้ไอ้ติ้วมาส่ง
ฮะ เปิดกล่องเลยเลยนะ
พะวันพี่น้อง รถเพิ่นเพ จะบ่ได้บอกข่อยจะบอกข่อยอยู่ พะวันรถเพิ่นเพและเพิ่นย่างไปตั้งแต่ตลาดแลงใกล้ตลาดแลงไปไปเฮือนแม่เฒ่าพี่น้อง เจ้าคือบ่ขี่ล้อมาบ่
ให้ป้าติ้วมาส่ง
อ๋อ พะวันพี่น้อง ย่างมา
รถละขี่ไปเลย
ย่างมา คือบ่โทรหาเนาะให้ไปหับ สิแล้วแล้วมาสิค่ำแล้วสิได้ออกกำลังกายบ่มื้อนี้เนาะ
บริออกละคำเลย
เนาะ ค่ำแล้วบ่ได้ออกเนาะพี่น้องมื้อนี้
แต่ต้องจะไปเรียน
เฮ็ดหยัง
เอาเสื้อเห็ดเป็นยางเป็นหลิน
บ่มียาง
เอาเสื้อมันเป็นยาง
อ๋อเสื้อสิเป็นยาง
โดย
น้องทองเพิ่นอยากดิ้นเต้นยางเนาะแต่พาเพิ่นไปซื้อยางก็ได้
ย่างบ่มี
ถามเท่าใดร้านก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
เขาเป็น เขายาง
ยางร้านใดก็บ่มีโอ้ยเนาะ
ต่อไปเลยถึงลูกัส
<laughs>
มันทำเลยถึงยุงกัด
มันคำถึกยุงกัดนะ
กัดจริง ต่อไปเลยเป็นไข่ยุงตาย
อ๋อว้าวไปแล้ววันนี้
พลังคือไอ้คำนะ วันนั้นควายล่างควายคำต้องบุเป็นหยัง โดย ต่อไปตอนเด็กเลยยุงกัดกันมันบอกกลางหมู่เลย
นั่นเจ้ามียุงบ่ไอติม
มี ฝนตกฝนตกมันออกค่ะ
เพื่อนข่อยแล้วบ่ได้มีในท้องนอกเฮานอนบ่ได้กางมุ้งเนาะ
ยุงกัดข่อย
เห็นบ่
ข่อยกวบผ่าแสงสนุกสนามข่อย
เป็นแต่นั้น เห็นร้อยบัดนี้
สบาย
แล้วไว้คันข่อยล้างนะ
ต่อไปกันแล้ว
แล้วแล้วบัดนี้
แล้วเลยจ้าพี่น้อง
ต่อไปกันเขาพิมพ์
บ่เพื่อ
แล้วเลยจ้า
บ่เพื่อ บ่เพื่อง บ่เพื่อง
เด็กๆพากันอาบน้ำแล้วแล้วก็ พากันสิมาลิ้นเด้อพี่น้องเด้อฮอลลีฮุบ
อะไรวะมันเสียงเห็นเป็นยาง
เสื้อเห็นนี่เป็นย่างติ
โดย
เพิ่นอยากลิ้นย่างแล
เอ้ย
อันนั้นน้องนัทได้พาเพิ่นไปซื้อแล้วมันบ่มีพี่น้องเอ้ย
เอามาโชว์ พ่อ
ย่างย่างสิเป็นย่างหยังอันนี้
รักเลยบ่แกงหมา ใครจะเอาแกงหมา อืมนี่ไง
โหเก่งมาก็มาพี่น้อง
แหม เก่งอ่ะให้เจ้าแกงก่อนเขาสิไป เออขอ
ระวังล้มหัวแตกเด้อเด็กๆเด้อ
ให้เจ้าไปก่อนก็ได้นะ แกงขอๆอยู่
นี่น้องทองยับเข้าไปอีกแหละน้องทองมันจึงบ่ล้ม
มันหลงแล้วมันยืด
บ่ เออ อ่ะลิ้นลิ้นในเบิ่งไงแก่งม้าบ่เขาเขาต้องใส่เกิบมันคือบ่ใส่เกิบเนาะแก่งม้าเนาะ
บ่ใส่เกิบก็ได้
อ่ะอ่ะลองลิ้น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 ให้เบิ่งดู แก่งนะแม่น้องทองแก่งได้นี่
แล้ว
<laughs> อ่ะม่วนเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
ปวดเกิบ
ใส่น้องทองลองเต้นเบิ่งดู อ่ะน้องทองบัดนี้มาลาคลิปให้แหน่น้องไอติมมายืนนำกันมา เออใส่เกือบเผื่อนักเนาะ มายืนใกล้ๆกันเลย
คลิปนี้น้องทองที่ขอลาพี่ และน้องก็จะพากดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้เอนัท ที เค เอส เมนูเซมรี่ พอวัน ที เค เอส เดี๋ยวของโฆษณาเลยจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย